หนุ่มโสดผู้แต่งงานด้วยข้าวเม็ดเดียว นานมาแล้วมีชายหนุ่มยากจนคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เขาเป็นคนซื่อสัตย์ ขยัน และมีไหวพริบ แต่เขาเป็นโสดและไม่มีทรัพย์สมบัติใด ๆ เลย วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังกินข้าวต้มในชาม ก็มีข้าวเม็ดหนึ่งติดอยู่ที่ริมฝีปาก เขาเห็นว่าถ้ากินข้าวเม็ดนี้เข้าไป ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เลยเก็บข้าวเม็ดนั้นไว้ และนำไปแลกกับไข่ไก่จากเพื่อนบ้านที่เลี้ยงไก่ ชายหนุ่มนำไข่ไก่มาฟักจนได้ลูกเจี๊ยบ เมื่อลูกเจี๊ยบโตเป็นไก่ เขาก็นำไก่ตัวนั้นไปแลกกับลูกหมูจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง ลูกหมูตัวเล็กค่อยๆเติบโตขึ้น จนกลายเป็นหมูตัวใหญ่ ชายหนุ่มจึงนำหมูตัวนี้ไปแลกกับวัวตัวหนึ่ง เขานำวัวตัวนี้ไปเลี้ยงและดูแลอย่างดี จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเดินทางไปถึงเมือง ที่ขุนนางใหญ่กำลังจัดงานแต่งงานให้ลูกสาว ขุนนางผู้นั้นประกาศว่า ใครก็ตามที่มีของมีค่าคู่ควรกับลูกสาวของตน จะได้แต่งงานกับนาง ชายหนุ่มผู้ยากจนเดินจูงวัวเข้าไปในงาน ขุนนางเห็นวัวตัวใหญ่ก็สนใจ แต่ก็ยังลังเลใจ ชายหนุ่มจึงเล่าถึงที่มาของวัวตัวนี้ว่า มันเริ่มต้นมาจากข้าวเพียงเม็ดเดียว ที่เขาเก็บรักษาไว้ และใช้สติปัญญาและความขยันอดทน ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นของที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นวัวตัวนี้ ขุนนางใหญ่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ก็รู้สึกประทับใจในความขยัน อดทน และไหวพริบปฏิภาณของชายหนุ่ม เขากล่าวว่า คนที่มีปัญญาและรู้จักใช้โอกาสอย่างคุ้มค่าเช่นนี้ ย่อมสามารถดูแลลูกสาวของเขา และสร้างฐานะที่ดีได้แน่นอน สุดท้าย ชายหนุ่มผู้เริ่มต้นจากข้าวเม็ดเดียว ก็ได้แต่งงานกับลูกสาวขุนนาง และมีชีวิตที่มีความสุขสืบไป